สำหรับท่านที่สนใจ นะครับ ในงานเขียนแบบไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้ากำลังไฟฟ้า control นะครับ ผมแนะนำครับเข้ามาที่เว็บไซต์ที่นี่นะครับแล้วเข้าพิมพ์เข้ามาที่ว่า help dot autodesk dot com ครับพอเข้ามาปึ้ง แล้วก็มาเลือกเมนูผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ ตรงนี้ผมลองเลือกเข้ามาที่ AutoCAD Electrical สองพันยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีเมนูนะครับที่ว่าเป็น ค้นหา search นะครับค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า I E C Symbol Preview นะครับหรือว่า I E C Symbol เฉยๆก็ได้นะครับ นะครับพิมพ์ไปปึ้ง นะครับเราก็จะเจอ list ออกมาเต็มเลยนะครับ ฉะนั้นไอเมนูแรกที่ให้เรามาเนี่ย นะครับหัวข้อแรกเลยคลิกเข้าไปปั้งนะครับ มันจะเป็น I E C Symbol Preview นะครับ ซึ่งโอ้มีเยอะมากเลยตรงนี้ครับ เราอยากได้สัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ตรงนี้ สบายมากนะครับ เรามาดูตัวอย่างแล้วก็ใช้ตรงนี้อ้างอิงในการทำงานของเราในการฝึกก็ได้นะครับยกตัวอย่างถ้าเกิดผมเข้าไปที่ push button นะครับ ผมก็จะมาพบว่าเขาจะมีนะครับ แนวตั้ง แนวนอน แนวตั้งนะครับ แล้วก็อธิบายครับนี้ สาม หลักเรียกว่าหลักนะหรือเรียกว่า สาม คอลัมน์ horizontal นะครับ ตัวย่อก็ตัว H นะครับอันนั้นก็คือ H แล้วก็ตามด้วย P B ก็คือ push button แล้วก็สัญลักษณ์ของ open contact นะครับ ก็เรียกว่า หนึ่งหนึ่ง push button normally open นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้งให้เขียนแบบนี้นะครับมีเส้นปะๆตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น N C นะครับหรือเรียกว่า normally closed นะครับก็เป็นเส้นปะๆเช่นกันแต่หน้าสัมผัสเป็นหน้าสัมผัสปิดแบบนี้นะครับ ลากฉากมาก่อนอย่างนี้ครับ เพราะนั้นถ้าใครถนัดเขียนแบบนี้ก็คืออยู่ใน I E C Standard Symbol แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิด ตัวก้านนะครับมันมีไอ้แหลมๆแบบนี้นะครับเหมือนรูปตัว V นะครับ นั่นแปลว่ามันเป็นประเภท push button ชนิด latching นะครับไม่ว่าจะเป็น N O หรือ N C ก็แล้วแต่นะครับ normally closed หรือ normally open ถ้ามีแหลมๆตรงนี้นะครับ หลายคนจะได้ใช้สัญลักษณ์ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตรงนี้ตัวสวิตช์มันค้างค่าเองนะครับ ไม่ได้ค้างค่าจากการออกแบบวงจรให้เป็น self holding นะเนี่ยอันนี้เป็นคุณสมบัติของสวิตช์เป็นต้นนะครับ แล้วก็จะลงท้ายด้วยตัว L นะครับ โค้ดข้างหน้าเหมือนเดิมต่อท้ายด้วยตัว L เป็น latching ตัวนี้ ตัวกลมๆโค้งๆเขาเรียกว่า mushroom head ก็คือหัวเห็ดหรือดอกเห็ดนั่นเองนะครับ normally closed normally open นะครับใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ latching ก็แปลว่าอะไร มีแหลมๆเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น สาม สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ง่ายๆ เริ่มต้นในการเรียนรู้นะครับ สามารถนำไปเขียน วงจร control ได้เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการฝึกเขียน AutoCAD นะครับ ฝึกเขียนแบบก็มาดูสัญลักษณ์จากที่เว็บไซต์นี้ก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ